อันนี้จะขับด้วยความพอดีพอดีขับสวยๆ สวยงาม สวย วิดีโอจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ แล้วก็มาจอดที่เดิม เดินอยู่ตรงนี้ เพื่อนร้านเรานะคะ สนใจมาได้ที่ค่ะ สมบูรณ์แทรกเตอร์ สาขาหนองบุญมาก มีอุปกรณ์มีอะไรครบทุกอย่างเลยจ้า ราคากันเอง ถูกๆเบาๆ ราคาไม่แพง